เอาละครับขอเสียงกรี๊ดทุกคนหน่อยครับ โอ้โหและนี่คือ guest ของพวกเรานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขอเดินไปที่ main stage กันดีกว่านะฮะ
เรา move กันหน่อยดีกว่า
ครับ
ครับผม move เลยนะ
เออ
อ่ะ โอเคครับอยู่ที่ main stage แล้วครับ เดี๋ยวขอแนะนำตัว guest ของเราอีกรอบหนึ่งนะครับสตางค์ฟอร์ดม่อนริวนีโอปูนบาร์โค้ดครับ ขอเสียงกรี๊ดทุกคนหน่อยครับ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวเรา แนะนำตัวกันอีกทีนะฮะ เผื่อใครไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนักกันครับ
อย่าสะกดจิตผมนะ
I'm a vampire ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> สวัสดีครับม่อนธนชัยนะครับ
สวัสดีครับ ผมริวครับ สวัสดีครับมิโอไตรครับ
สวัสดีครับผมบาร์โค้ดเตนเมสิกครับ สวัสดีครับปูนลูกป้าป่าครับผม สวัสดีครับฟอร์ดอรันครับ
สวัสดีครับ สตางค์ครับ
ก็ แนะนำตัวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่า ก็ไหนๆมาคุยกันแล้วเราก็อยากจะบอกแบบเหตุผลที่ชวนแบบแต่ละคนมาเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็น part จอร์จหรือว่า part ผมหรือว่า part ที่เรารวมกันทั้งหมดเลยนะครับ ก็เอาผมขอเริ่ม ยังไงดีนะเริ่มที่สองคนนี้ก่อนแล้วกันนะครับฟอร์ดกับสตังค์นะครับ
ครับผม ครับ
ก็ เราเคยร่วมงานกันมาแล้วใน Music Con นะครับก็ล่าสุดเราก็ร่วมงานด้วยกันนะครับ
อ่า
อันนี้ก็เคยร้องเพลงด้วยกันมาแล้วนะครับบนเวทีก็ รู้สึกว่าเนี่ยสองคนนี้เป็นแบบ เป็นสายแบบ vocal จริงๆครับเป็น top vocal มากๆครับผมก็เลยอยากจะให้ชวนมาเป็น part ผมเลยครับแล้วก็โหเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้ร้องเพลงด้วยกันอีกรอบนะครับ
ครับผม ครับ
ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติเหมือนกันครับที่ได้ร่วมงานกับพี่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าครั้งแรกที่เราร่วมงานกันก็คือตอนร้องเพลงที่ Music Con เนาะผมรู้สึกว่าการร้องเพลงกับพี่อะผมรู้สึกว่ามันเหมือน adventure ที่ดีมากผมรู้สึกว่ามันแบบต่อยอด passion ในการร้องเพลงของผมมากผมรู้สึกว่ามีความสุขมากที่ได้ร้องเพลงกับพี่ครับขอบคุณมากที่ชวนมานะครับ
ขอบคุณที่มาร่วมงานด้วยนะครับ
ครับก็ดีใจครับผม ก็ความจริงได้เจอแล้วก็ได้สนิทกับพี่กวินมากขึ้นเพราะว่าไปถ่าย That Summer ครับผม
อ่า
มีใครเห็นพี่กวินใน That Summer EP 2ไหมครับ
คุณเจ้าชายนะครับ
ขอบคุณครับ ครับผมก็ดีใจมากๆครับผม แล้วก็ความจริงได้เจอพี่จอร์จด้วยเพราะว่าตอนนั้นไป Music Con ที่ญี่ปุ่นกัน ที่ พี่กวินไปขึ้น Music Con ใช่ไหมแต่ว่าพี่จอร์จก็ตามไปดูแลใช่ไหมครับ ใช่ไหมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะน่าจะประมาณนี้ครับ
ตามไปดูแลใช่ไหม
อะไรนะฮะ
ตามไปดูแลเหรอ
ถูกไหมครับพี่จอร์จ
เฮ้ยผมก็ไปเที่ยวของผม
ยังไง
ไม่ผมเห็นพี่กวินร้องเพลงอยู่พี่ก็ไปนั่งดู
พี่ไปดูงานไงพี่ก็รู้ว่ามันจะมี fancon ของพี่เราก็เฮ้ย
ไปดูงาน อ๋อ
ไปดูงานนะครับ
หา inspiration จากพวกน้องๆนี่แหละครับ
แต่อันนี้แฟนคอนอันนั้นแฟนเขานะครับ
เถียงอย่าเถียง
ไว้เมื่อกี้เอาไปเลย
ครับผมก็ดีใจครับผมแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับ แล้วก็ดีใจกับพี่ๆทั้งสองคนนะครับ ผมก็ขอบคุณที่ชวนมาวันนี้นะครับ ผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ส่วน part ของ นี่เป็นสาย vocal นะครับของผมม่อนริวนีโอเป็นสายกล้ามนะครับ คือเราคัดมาเพราะว่าขอเป็นตั้งใจไว้ว่า body fat ห้ามต่ำกว่า10ห้ามเกิน 10% ถ้าไม่งั้นไม่สามารถเป็น guest ผมได้ เราเล่นนะครับก็คือม่อนเนี่ยเราก็เป็นแวมไพร์ด้วยกันอยู่แล้วในซีรีส์เรื่อง MyGoldenBlood นะครับส่วน นีโอ เนี่ยน้องก็มาเป็นเพื่อนสนิทของกวินในซีรีส์ด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วเราก็เป็นนี่เราก็เป็นส่วนน้องริวเนี่ยก็เล่นบาสด้วยกันเป็น MVP ของ Star Olympic ปีที่แล้วนะครับ ก็ส่วน ครับนีโอน้องพี่
ก็
ครับ
จริงๆก็อย่างแรกยินดีกับพี่จอนแล้วก็พี่กวินด้วยแล้วก็ ขอบพระคุณมากจริงๆ
ครับ
ที่
เรื่องอะไรน้องน้องก็เป็น guest มาตั้งหลายที่แล้ว
มีโอกาสให้ผมได้ใส่สูทผูกไท ผมจะจดจำคอนพี่จนถึงวันตายเลย จริง ปกติ ไม่สบายก็แต่งหญิงไง
อ๋อ วันนี้ได้ใส่สูทแล้วเนาะ
วันนี้ดีใจมากๆพี่เป็นวันที่ผมแต่งหน้าแล้วผมรู้สึกฟินที่สุดแล้วอะ
เราก็ไม่นานด้วยเนาะปกติจะนานกว่านี้เวลา
ขอบคุณพี่จอน โอ้รอบที่แล้ว2 ชั่วโมงครึ่งอะ แต่งหน้า
นานครับ
ยังไม่รวมใส่กระโปรงอะ
เราขึ้น concert กี่ชั่วโมง
อะไรนะ
ขึ้น concert กี่ชั่วโมง
ออกมา2 นาที
ครับก็ ทั้ง 3 คนนะครับก็เป็นแขกรับเชิญฝั่งตัวเป็น Lover นะครับ ส่วนNext Love นะฮะส่วน 2 คนนี้นะครับ ปูนกับบาร์โค้ด ที่เลือกมานะฮะก็แน่นอนว่าผมจะต้องสานฝัน ความเป็น Family Tree ของพวกเรา
เป็นแก๊งนะครับเป็นแก๊งครอบครัว
คือ ก็มีคนทักบ่อยเหลือเกินว่า บาร์โค้ดกับปูนเนี่ยเป็นลูกของผมกับกวิน
เออ
ครับผม แต่ชอบไปเที่ยวเล่นกันสองคนนะทิ้งลูกไว้บ้านครับผม
แต่จริงนะตอนไหนไม่รู้เรื่อง
ตอนไหนไม่รู้เรื่อง
อ่า
ผม คนบอกเยอะมากนะครับว่าแบบ
ใช่
ว่าบาร์โค้ด
ใช่
หน้าเหมือนผม
ใช่
ผม
งงเหมือนกัน
ก็ งงเหมือนกันใช่ไหม
ตั้งแต่ยังไม่ได้เข้ามาที่เนี่ยก็มีคน แบบทวิต อยู่ใน X อะว่า เราหน้าเหมือนกันเลยแล้ว รูปที่โพสอะก็คล้ายๆกัน
ใช่ก็
มีไว้เหมือนกัน
แล้วแบบวันนั้น ผมปกติผมมีคนบอกใช่ไหมผมก็ ดูพอดูแล้ว พอตัวเองดูแล้วมันไม่เหมือนอ่ะมันแบบเหมือนอาจจะคล้ายๆบางมุมอะไรเงี้ยล่าสุดผมไปถ่ายรูปแล้วเราเหมือนเป็นถ่ายรูปงานเดียวกัน แล้วผมมาเปิดดูรูปเฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมโพสต์รูปตัวเองไปทำไมบาร์โค้ดอยู่ใน โปรไฟล์ IG ผม
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
อาจจะไม่ขนาดนั้นแต่ว่าแบบหน้าคล้ายๆแต่ว่าก็ใช่ไหมไม่
เออ แต่พอมาเจอตัวจริงอ่ะรู้สึกว่าไม่ได้คล้ายกัน
ทำไมจะบอกว่าตัวเองหล่อกว่าว่างั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือแต่ว่าพอแต่งหน้าแล้วเหมือนหน้าเราเข้มเท่ากันกลายเป็นว่ามันเหมือนกัน
บาร์โค้ดมันจะคล้ายได้ไงล่ะลูก อันนี้50%พ่อตรงนี้ 50%ตรงนี้ น้องอาจจะได้หน้าหวานๆของกวินมาแต่หุ่นเนี่ยพี่ว่า บาร์โค้ดน่าจะได้พี่นะ หน้าหวาน body power อะไรแบบนี้
มีคำถาม
โชว์กล้ามกันเลยนะ
บาร์โค้ดเนี่ยยังคล้ายๆนะผมเนี่ยผมไม่ได้โดนเก็บมาเลี้ยงใช่ไหมครับมันไม่ใช่คำถาม
ไม่ครับ
อันนี้คล้ายยังไง
พี่ก็ว่าเหมือนบางมุม
อาจจะบางมุมอาจจะบางมุมแต่ผมอาจจะกรรมพันธุ์ไม่สูงแล้วก็อาจจะไม่ดังแบบพี่นะครับ
ใช่
เอาจริงสารภาพครั้งแรกที่บอกว่าแบบเหมือนแฟนคลับเขาจัด Family Tree ให้เงี้ยแล้วแบบผมเป็นลูกพี่อะ ผมแบบ ผมเขินเนาะแบบพี่พวกพี่หล่อกันมากแล้วผมแบบก็เลยแบบมีกำลังใจให้ริว
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมตัวอะไรเนี่ย
เรายัง
ไอ้ก็รอให้คนชมนี่แหละ
สาว
อ๋อร้อยคนชม
กูชม รอให้คนชม
เราหล่อเหมือนกันเราหล่อมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่สุด
โอเค
นี่ก็มีไม่แน่ใจนะฮะว่าตอนนี้ Family ตอนนี้5แล้วฮะวินสลีย์อีกหนึ่ง ก็ ต้องทำงานนะฮะหาเงินครอบครัว
ควินซี่ต้อนรับแขกอยู่นะครับ
นะ
หน้าที่ควินซี่นะครับ
ครับสุดท้ายแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาทำให้ โชว์ใน part guest ของเราเนี่ยมันสนุกมากๆเลยรวมถึงเพลงอะไรต่างๆหวังว่าทุกคนจะ enjoy กันครับสุดท้ายก่อนกลับเนี่ยอยากให้ทุกคนฝากผลงานหน่อยครับเริ่มจากฟอร์ดเลยก็ได้ครับ
ครับผมก็ เพิ่งออกเพลงไปล่าสุดนะครับ เพลงประกอบซีรีส์เรื่องจารึกรัตติชานะครับ ชื่อเพลงอัศจรรย์นะครับ ก็ฝากติดตามได้ในGMMTV Record นะครับ แล้วก็ ถ้าอยากติดตามในอนาคตก็อาจจะมีโปรเจกต์บางอย่างนะครับ ก็กับเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็บอกไว้เท่านี้แล้วกัน ก็ฝากติดตามทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
มาต่อที่สตางค์
ครับก็ สดๆร้อนๆเลยครับฝากด้วยครับผม That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดนะครับ มีใครได้ดูบ้างไหมครับผม ขอบคุณมากครับ ก็เดี๋ยวมีพี่กวินไปแจมด้วยเป็นองคณะรักนะครับ
คณะรักครับโอ้
ครับผม รัก
เป็นองครักษ์แล้วกันนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวรอดูเลยนี่ตัว secret นะ เพราะว่าเดี๋ยวรอดูบทเขาเลยผมว่าทุกคนอาจจะเดากันไม่ถูกครับผม
ผมว่าคนน่าจะยังไม่รู้ว่าแบบยังเดากันไม่ได้นะว่าแบบทำอะไรใช่ไหม
น้องอันนี้ปิดกล้องครับ ไปรับเชิญนะทันไหม
อะไรนะครับ
แล้วซัมเมอร์
อ๋อปิดกล้องแล้วพี่เรื่องหน้าแล้ว
เรื่องหน้า
ครับผมครับก็ฝากด้วยครับผม That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดนะครับผมขอบคุณครับ ซีเมนต์เลยซีเมนต์ต่อเลย
อ๋อครับ โอเค
ปูนซีเมนต์
ครับก็ตอนนี้นะครับมีซีรีส์เรื่อง The Dark Dice ครับผม on air อยู่ครับผมแล้วก็เร็วๆนี้จะเปิดกล้องนะครับฝากด้วยครับกับ My Romance Scammer รักจริงหลังแต่งฝากด้วยครับ
นี่ครับส่วนผมนะฮะมี2 ทุ่มครึ่งนี้นะครับ Revamp On แล้วนะครับ ผมก็ไป รับชมกันได้นะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมกำลัง มีโปรเจกต์แข่งรถอยู่นะครับผมก็ไปรับ ชมกันได้ไปให้กำลังใจกันได้นะครับว่า สนามต่อไปเนี่ยก็คือที่เชียงใหม่เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยพ่อหนุ่มนักแข่งคนนี้นะครับผมแล้วก็จะมีอีกหลายโปรเจกต์ข้างหน้าเลยขอบคุณมากครับ
ยังไงครับพี่โอ
อ๋อ โอเคครับ ผมก็ฝาก That Summer ด้วยกันนะครับ ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดนะครับ แล้วก็ ฝากมูเตเลิฟแล้วกัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าพวกคุณก็คงตั้งตารอคอยนะครับ Only Friends Dream On ครับ อาจจะเป็นลูกพวกคุณหรือเปล่านะ ค่อยว่ากันแล้วกัน โอเคครับ โอเค ฝากด้วยนะครับ
ครับผมก็ฝาก That Summer นะครับ เพื่อนๆฝากกันไปหมดแล้วก็ ผมกับพี่ม่อนจะมีซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งครับหมาเห่าเครื่องบินฝากด้วยครับ
ม่อนเดี๋ยวบอกความรู้สึกหน่อยว่ารู้สึกไงบ้างวันนี้ก่อนฝาก
โอเคผมไม่ต้องฝากผลงานแล้วเนาะเพราะทุกคนฝากไปหมดแล้วนะครับ ก็จริงๆวันนี้จริงๆตื่นเต้นมากๆที่ได้มาเป็น guest นะครับก็จริงๆดีใจแทนทั้งสองฝ่ายดีใจแทนพวกคุณนะครับที่มี แฟนคลับที่น่ารักแบบนี้นะครับแล้วก็ดีใจแทนพวกคุณด้วยที่นักแสดงพวกคุณเนี่ยคือตั้งใจแล้วก็ทำงานตั้งแต่เรา work กันตั้งแต่ Golden Blood มานะครับก็เห็นความตั้งใจของทั้งสองคนมากๆแล้วพอตอนซ้อม concert เนี่ยก็ได้เห็นความพยายามอีกเหมือนกันนะครับก็ดีใจแล้วก็ปลื้มปริ่มมากๆครับ
เอ๊ะมันยินดีเหมือนวันแต่งงานว่า
ก็ขอบคุณนะครับยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับของน้องๆทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนขอเสียงกรี๊ดให้กับแขกรับเชิญอีกรอบนะครับ
ไปกันเถอะครับ
ขอบคุณครับ
ไปกันเถอะโอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับมากครับครับ ลูกๆหลาน น้องๆ เพื่อนๆพี่
เรานี่ก็แก่เร็วเหมือนกันนะแป๊บเดียวลูกห้า
ๆลูกห้าเลย
ไม่ถึงหรอ สามครับ แต่ยังรับสมัครเพิ่มนะครับ
ใครอยากมาเป็นลูกเราบ้างไหมครับ
เลี้ยงไหวเหรอ ผมเลี้ยงเหรอ มันก็ต้องช่วยกันเปล่าวะ เออ คุณให้ผมจัดการคนเดียวเลยเหรอ
ผมว่าลูกเราเลี้ยงกันดีลูกเรา ดูเป็น
ไม่หรือว่าในอนาคตก็คงออกไปร้องเพลงนู่นนี่นะผมก็ เลี้ยงลูกผมบ้าง
โอเค
อ่ะ โอ้เป็นยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวผม ถามก่อน โตมานาน เต้นไปขนาดนั้น ร้อนไหม ร้อน ร้อนเหรอ อ๋อ หน่อยไหม
อ๋อ โอ้โห ก็ต้องสักหน่อยได้เพราะว่าสำหรับโชว์ต่อไปเนี่ย มันอาจจะชุดแบบนี้มันอาจจะไม่สะดวกนะครับขออนุญาตนะครับ
One more?
เอาอีกเหรอ
One more? No?
เอาอีกเหรอ
เอาอีกเหรอ
แล้วแต่คุณแล้ว
โอ้โหแล้วเพลงก็บิวซะด้วยแบบนี้ ไม่ถนัดเลยนะเพลงแบบเนี้ย โอ้โหมาบิวเพลงอะไรกันพวกนี้เนี่ย ผมก็เต้นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับ
แค่นี้พอแล้ว โอเคชุดเราพร้อมนะฮะ
เออ
พร้อมไหม
ลอง
ลองเอาอีกเหรอ
ไม่เอาเหรอ ทำไมอ่ะ
เนี่ยแอร์ก็มาแล้ว
นี่อีกนิดนึง
อีกนิดนึงเหรอ เยอะไปเยอะไป มา เอาละครับก็ สนุกกันไปแล้วซึ้งกันไปแล้ว เรียกได้ว่าอบอุ่นก็ไปแล้ว เรามา ลองอะไรที่มันแปลกใหม่บ้างดีกว่า Let's try something different.
แปลก
Go.